نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเข้าสู่ค่ำคืนที่5นะครับของเรา นะครับแล้วก็ การถือบวชผ่านพ้นไปแล้ว4 วันของเรานะครับเข้าสู่วันที่5ก็นั่งนึกอยู่ว่า จะคุยอะไรกับพี่น้องดีนะครับแต่คืนก็ไม่ได้มากนะครับแต่คืนที่สุราไปพบกับ ไปเยี่ยมพี่น้องที่ปาดังนะครับมีการเลี้ยง ลาบเส้นอด นะครับเนื่องจากว่าเรากับเพื่อนเนี่ย จะทำโรงเรียนทำฮาฟิซกุรอานที่ปาดังนะครับแต่ว่ามาทักทายเยาวชนนะครับแล้วก็ปิดท้ายก็เลยไม่ได้มากับพวกเราเพียงนี้ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์แต่เดี๋ยวนี้นั่นเลยว่าจะคุยอะไรกับพวกเรานี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการละหมาดของเราเนี่ยในทุกๆค่ำคืนเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับคืนก่อนได้คุยเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับที่ว่าประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับก็เลยคิดว่าคืนนี้เนี่ย นะครับอยากจะคุยถึงสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แก่พวกเราเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับแต่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับเพื่อเป็นภูมิความรู้สำหรับเรานะครับจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดนั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์10 อย่างนะครับคืนนี้เนี่ยจะเอาร่วมทั้งหมด10 อย่างนะครับแล้วคืนต่อไปเนี่ยจะพูดถึงรายละเอียดของแต่ละอย่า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 งให้เราได้รับรู้อะไรคืออิหม่ามมะฮดีอะไรคือดัจญาลนะครับอะไรคือนบีอีซานะครับอะไรคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเกิดขึ้นสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับณปัจจุบันนี้เนี่ยสัญญาณแหลกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นมามากเลย นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครจะสามารถจะรู้ได้ว่าสัญญาณใหญ่วันกิยามะห์ที่นบีพูดถึง10 อย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไรนะครับแต่สัญญาณใหญ่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดขึ้นมากเลย นะครับผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายนะครับการพาณิชย์จะรุ่งเรือง นะครับคนยากคนจนคนเลี้ยงแก่จะสร้างตึก นะครับในคาบสมุทรอาหรับเราเห็นว่านะครับจะเริ่มรุ่งเรืองดังที่แผ่นดินนี่ไม่มีอะไรนั่นคือสัญญาณแรกๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้พูดเอาไว้ นะครับสตรีคนหนึ่งนะครับจะคลอดลูกมา เป็นนายนบีบอก นะครับ สัญญาณเล็กๆและอีกมากมายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงนะครับแต่ผมจะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์10อย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดบอกอะไรบ้างครับในอนาคตจะเกิดขึ้น10อย่างนบีมุฮัมมัดบอกว่าเหตุการณ์แรกก็คือ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะครับสัญญาณใหญ่10อย่างสัญญาณแรกก็คือ อิหม่ามมะฮดีจะปรากฏ นะครับใครล่ะครับอิหม่ามมะฮดีนะครับเราจะคอยชี้แจงในอนาคตในวันต่อๆไปอิหม่ามมะฮดีช่วงที่อิหม่ามมะฮดีมาเนี่ยนะครับยุคนั้นเป็นยุคที่อิสลามเนี่ยรุ่งเรืองมาถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยครับ อิสลามจะตกต่ำสักนิดหนึ่งก็ตามในที่ที่ อิหม่ามมะฮดีจะมานะครับก็สิ่งสถานที่ที่อิหม่ามมะฮดีจะมาคือประเทศซีเรียนะปัจจุบันนะครับซีเรีย นะครับฟิลิสตีนอิสราเอลนะครับช่วงนั้นแหละแต่ว่าเหตุการณ์ที่จะปรากฏอิหม่ามมะฮดีวันที่อิหม่ามมะฮดีเนี่ยกำลัง รวบรวมกำลังคนเพื่อจะต่อสู้กับดัจญาลเนี่ยนะครับสามอย่างที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เดียวกันณตอนนั้นเนี่ยก็คืออิหม่ามมะฮดีปรากฏตัวนะครับดัจญาลปรากฏตัวนบีอีสาลงมานะครับสามอย่างนี้เนี่ยมีการปฏิติประต่อกันในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด นะครับแต่ผมกำลังจะพูดว่าช่วงที่อิหม่ามมะฮดีกำลังรวบรวมกำลังคนเพื่อที่จะต่อต้านกองทัพของดัจญาลนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าดัจญาลคือใคร นะครับสิ่งที่เราเข้าใจว่าดัจญาลเนี่ยโทรมาบางคนคิดว่าโทษทักอะไรดัจญาล บางคนคิดว่าโทษทักอะไรดัจญาลโทรมาแหละที่เราคิดนั้นจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดทั้งที่นบีมุฮัมมัดพูดได้ชัดเจนมาก นะครับช่วงที่อิหม่ามมะฮดีกำลังรวบรวมกำลังคนเพื่อที่จะต่อต้านกองทัพของดัจญาลอยู่นั้นเนี่ย ในหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าช่วงซุบฮีช่วงซุโบฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีอีสาลงมา ช่วงที่กำลังจะละหมาด ไม่ใช่ละหมาดอิชาละหมาดซุโบฮ์ ช่วงที่นบีช่วงที่อิหม่ามมะฮดีกำลังรวบรวมกำลังพลรวบรวมกองกำลังทหารเพื่อที่จะละหมาดซุโบฮ์อยู่นั่นเนี่ยนบีอีสาลงมา ในช่วงที่นบีอีสาลงมาพบกับอิหม่ามมะฮดีนั้นนะ อิหม่ามมะฮดีพูดกับนบีอีสาว่า ท่านขึ้นมาเป็นอิหม่ามก็แล้วกัน ท่านขึ้นมาเป็นอิหม่ามนำพวกเราที่นบีอีสาบอกว่าฉันถูกลงมาฉันลงมาเนี่ยเพื่อที่จะตามอิหม่ามในยุคนั้นนั่นก็คืออิหม่ามมะฮดีนะครับหะดีษที่พูดถึงอิหม่ามมะฮดีเท่านี้แหละครับหลังจากเหตุการณ์นี้อิหม่ามมะฮดีจะไม่พูดถึงในหะดีษนะครับไม่รู้ว่าอิหม่ามมะฮดีเนี่ยเสียชีวิตไปไหน นะครับไม่มีการพูดถึงหลังจากหะดีษ ในหะดีษเนี่ยระบุหลังจากนั้นก็คือเรื่องของดัจญาลกับเรื่องของนบีอีสา นะครับอิหม่ามมะฮดีหมดไปนะครับสถานที่ที่อิหม่ามมะฮดีจะลงมานบีอีสาจะลงมาในหะดีษพูดคำว่ามัสยิดแห่งหนึ่งที่อยู่ในซีเรียมีหออาซานสีขาวนบีมุฮัมมัดบอกชัดเจนเลย มีหออาซานสีขาวอยู่ในประเทศซีเรียนะปัจจุบันนี้ นะครับหลังจากนั้นหลังจากละหมาดเสร็จแล้วนะครับนบีอีสาก็เลยทำการต่อสู้กับดัจญาลหลังจากนั้นจนกระทั่งว่าดัจญาลเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยจะพูดถึงในคืนหลัง นะครับนี่คือ3อย่างที่จนกระทั่งว่าอิหม่ามมะฮดีสามารถที่จะฆ่าดัจญาลได้ นะครับหลังจากที่อิหม่ามมะฮดีฆ่าดัจญาลได้เนี่ยอิสลามรุ่งเรืองมาก นะครับในอนาคตอิสลามรุ่งเรืองมากหลังจากที่ดัจญาลเสียชีวิตแล้วสถานที่ที่ดัจญาลเสียชีวิตท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงเช่นเดียวกัน อินชาอัลลอฮ์จะพูดถึงในคืนต่อไป นะครับหลังจากเหตุการณ์การฆ่าดัจญาลเสร็จแล้วนะครับอิสลามนี่รุ่งเรืองมากมีบารอกัตมากมายเลย เกิดขึ้นในยุคของการปกครองของนบีอีสา หลังจากที่ ฆ่าดัจญาลเสร็จแล้วนบีอีสาปกครองด้วยความเป็นธรรมด้วยความรุ่งเรืองอิสลามเติบโต จนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งหนึ่งหลากเกิดขึ้น นะครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดก็คือ อัลลอฮ์ให้ยะยูดและมะยูดเกิดมาเป็นสัญญาณที่สี่ นะครับยะยูดและมะยูดยะยูดและมะยูดเป็นใคร ก็มีรายละเอียด นะครับยะยูดและมายูดเนี่ยเกินข่าวก่อนก็คือกลุ่มเผ่าพันธุ์ที่ถูกขังเอาไว้อยู่ในภูเขาสองภูเขาอยู่ตอนนี้ นะครับที่ถูกขังโดยกษัตริย์ซุลกอรนัยก่อนยุคของท่านนบีมุฮัมมัดโดยซ้ำไปนะครับแต่ตอนนี้มันกำลังขุดค้วนอยู่ ขุดภูเขานั้นเพื่อที่จะออกมาแล้วเมื่อมันขุดกำลังจะได้ออกมาแล้วเนี่ยมันเห็นแสงแล้วเนี่ยมันหยุดพัก นะครับหยุดพักว่าคอยมาขุดต่อเราต่อเช้าจนกระทั่งว่าหลังจากมันหยุดพักนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ค่อยๆถมลงมาเหมือนเดิมต่อเช้ามันก็ทำเหมือนเดิมจนกระทั่งเหตุการณ์ จนกระทั่งมันออกมาในอนาคต นะครับมีรายละเอียดทั้งหมดเลย นะครับ ยะยูดตายที่ไหน ก็มีรายละเอียดนะครับท่านอยู่กับช่วงยุคของท่านนบีอีสาเช่นเดียวกันนั่นคือสัญญาณที่สี่ หลังจากนบีอีสาสามารถที่จะนบีอีสาไม่ได้ฆ่านะยะยูดและมายูดเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อต้านกองกำลังพลของยะยูดและมายูดได้นะครับแต่นบีอีสาเนี่ยวิ่งขึ้นไปบนควน ไปโยบนควนกับความมาของกองทัพของยะยูดและมายูดนั้นจนกระทั่งว่านบีอีสาเนี่ยขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ทรงทำลาย กองทัพ ยะยูดและมายูดจนกระทั่งว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดุอา ให้นอนเนี่ยไม่ใช่ที่ข้อ ของกองทัพ ความมาของกองทัพของยะยูดและมายูดนั้นไม่ใช่ที่ข้อจนกระทั่งมาตายหมด ตายจนกระทั่งมาไม่เห็นดินเลยความมาของกองทัพของยะยูดนั้นยะยูดและมายูดนั้นจนกระทั่งว่าหลังจากตายไปแล้วนั้นนบีอีสาเนี่ยลงมาจากเขาภูเขาโตลงมา เมื่อลงมาเนี่ยความมาของกองทัพของยะยูดและมายูดความมานั้นเหม็นจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะทนได้นบีอีสาก็เลยขึ้นไปบนยอดเขาอีกครั้งหนึ่งและขอดุอาต่ออัลเลาะห์ว่าทรงให้จัดการซากศพของยะยูดและมายูด จนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัตว์ คือนกชนิดไหนไม่รู้เนี่ยมาคาบซากศพของยะยุดและมายุดไปทิ้ง ในหะดีษไม่ได้พูดถึงนักวิชาการก็ไม่ได้พูดถึงว่า นกที่มาคาบศพของยะยุดและมายุดเอาไปทิ้งที่ไหนจนกระทั่งว่าบางคนบอกว่านักวิชาการบางคนบอกว่า สัตว์ที่อัลลอฮฺส่งมาให้คาบกองทัพของยะยุดและมายุดเอาไปทุ่มนั้นเอาไปทุ่มนอกโลกด้วยซ้ำไปไม่รู้ว่าไปทุ่มที่ไหนความมากของมัน หลังจากเทนกคาบ ซากของกองทัพยะยุดและมายุดไปแล้วนั้น อัลลอฮ์ให้ฝนตกลงมา อัลลอฮ์ให้ฝนตกชำระล้างจนกระทั่งว่าเกลี้ยงหมด นะครับซากศพเทมิลอย่างเดียวเนี่ยความมาของซากศพอย่างเดียวเนี่ยความมาของมันนั้นเกลี้ยงหมดจนกระทั่งว่า พืชผลเนี่ยเติบโตขึ้นมา เติบโตขึ้นมาในหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่า หลังจากความเกลี้ยงที่ฝนที่ตกลงมาสร้างความบารอกัตให้กับแผ่นดินนั้นจนกระทั่งว่า โลกทับทิมโลกหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะกินได้ถึง10 คน ทับทิมโลกหนึ่งสามารถที่จะกินได้ถึง10 คนในอนาคตความบารอกัตของฝนที่ตกลงมา ในขณะนั้น แล้วก็ผลทับทิมเนี่ยถ้าหากว่าการเป็นร่มนะอยู่ใต้ โลกทับทิมนั้นถึง10 คนความใหญ่ของมัน ในอนาคตความบารอกัตเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าที่ท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะหาคนรับซะกาตไม่ได้ คือคนที่จะเอาซะกาตไปให้เนี่ยบอกว่าพ่อแล้ววันนี้ไม่เอาเลย ความมาความเจริญความบารอกัตความรุ่งเรืองในยุคนั้นนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความบารอกัต จนกระทั่งว่ายายุดตายนบีอีสาเสียชีวิต นะครับนั่นเท นักวิชาการบอกว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรอดชีวิตสักคนหนึ่งกุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาต์ทุกๆชีวิตจะต้องประสบกับความตายแม้กระทั่งนบีอีสาก็เสียชีวิตนะครับแต่ณขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่และจะลงมาเสียชีวิตหลังจากสังหารยะยุดและมายุดได้แล้ว นั่นคือสัญญาณที่สี่ นะครับสัญญาณที่สี่สัญญาณแรกเดี๋ยวนี้จะถามไม่หลักกันดิหนึ่ง อิหม่ามมะฮดีสองดัจญาลสามนบีอีสาสี่ก็คือยะยุดและมายุดจบไป อิสลามรุ่งเรืองมีความบารอกัตโลกนี้มีความบารอกัตปกครองด้วยความเป็นธรรม สัญญาณที่ห้าก็คือ จะเกิดหลุมยุบนบีมุฮัมมัดบอกว่าจะเกิดหลุมยุบที่ใหญ่สามแห่งด้วยกันหนึ่งก็คือทางทิศตะวันออกสองก็คือทางทิศตะวันตกสามก็คือคาบสมุทรอาหรับ หลุมจะยุบในอนาคตข้างหน้าแผ่นดินนี่ยุบ จนกระทั่งมาอุลามะบอกว่าหลุมยุบเนี่ยบางที่อาจจะกินทางทวีป บางครั้งอาจจะกินทางประเทศคาบสมุทรอาหรับทางคาบสมุทรอาหรับอาจจะถูกดินยุบในอนาคตข้างหน้ายุโรปอาจจะถูกดินยุบฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกอาจจะถูกดินถูกยุบลงไป หลังจากดินยุบแล้วสัญญาณที่5สัญญาณที่6เกิดขึ้นนั่นก็คือควัน เกิดขึ้นทั้งโลกเลย ไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้คนจะอยู่จะไม่เลย ออกไปไหนไม่ได้เนื่องจากว่าแลอะไรไม่เห็นสักสิ่งหนึ่งและไม่สามารถที่จะรู้ว่าในกลางวันในกลางคืนความมากของควัน ความมากของหมอกควันสัญญาณที่6ที่เกิดขึ้นนั้น มัน จะกินเวลาไม่รู้สักเท่าไรนานเท่าไรได้ นะครับสัญญาณของหมอกควันหลังจากที่สัญญาณของหมอกควันมาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าในกลางวันในกลางคืนนั้นหลังจากหมอกควันนี้สลายไปนะ พี่น้องว่าอะไรเกิดขึ้นสัญญาณที่แจ็คเป็นสัญญาณที่น่ากลัวมากหลังจากหมอกควันสลายไป สัญญาณที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก หลังจากหมอกสลายอย่างเดียวเนี่ยดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเลยคน ตกใจเลย พอหมอกควันสลายไป พอว่าเดินขึ้นมาเนี่ยดวงอาทิตย์มันขึ้นทางทิศตะวันตกเลยนั่นเท่ากับว่าประตูเตาบะห์ของคนเนี่ยหมดเลย ไม่มีโอกาสได้ท่านแก้ตัวเลยหลังจากวันนั้น เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปิดประตูเตาบะห์ของมนุษย์จากสัญญาณที่จะเกิดขึ้นหลังจากหมอกควันสลายไป อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากณวันนี้นะครับประตูสวรรค์เนี่ยที่เราบอกว่าประตูสวรรค์ถูกเปิดในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับแปดบาทเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดประตูของสวรรค์ทั้งหมดไม่ใช่ว่าในเดือนอื่นจะถูกเปิดนะครับประตูสวรรค์เนี่ย ยกเป็นประตูเดียวที่อัลลอฮ์เปิดอยู่ตลอดเวลา ที่นอกเหนือจากเดือนรอมฎอนเนี่ยประตูสวรรค์จะถูกเปิดตลอดเวลาคือประตูเตาบะห์ จะถูกเปิดนะวิชาการว่า อย่างเดือนวันที่ถูกเปิดวัดนะประตูสวรรค์ถูกเปิดวัดทั้งแปดบานเลย นะครับแต่นอกเหนือจากเดือนรอมฎอนเนี่ยประตูถูกปิดยกเป็นประตูเดียวของสวรรค์ก็คือประตูเตาบะห์ยังคงเปิดตลอดเวลานอกจากพอถึงวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกประตูนี้ปิดทันที ไม่มีโอกาสจะแก้ตัวเลยนะวันนั้น หลังจากสัญญาณที่แจ้งเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะพูดถึงประตูสวรรค์ด้วยอินชาอัลลอฮ์ หลังจากที่แจ็คผ่านไป ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกทำให้คนเนี่ยตกใจเลย สิ่งที่สัญญาณที่แปลตามมานั่นก็คือดาบะตุนอับ ดาบะตุนอับเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงมีขนเต็มร่างเลยไม่สามารถที่จะรู้ว่าในฐานะในฐานะ นะครับมันจะมาทำอะไรอินชาอัลลอฮ์ได้ไปพูดถึงสัญญาณที่แปดหลังจากไอ้สัตว์ประหลาดนี้ตายสัญญาณที่ก้าวมาถึงนั่นก็คืออัลลอฮ์จะให้ลมพัด ลมจะเป็นเม็ดสีแดงๆพัดปลิวมา และใครก็ตามที่มีความศรัทธาแม้แต่เพียงผงธุลีนะพี่บอก ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แม้แต่เพียงทีเดียวเนี่ยบอกว่านั่นเนี่ยเป็นยุคที่เลวร้ายที่สุดเลยคนไม่รู้จักอัลลอฮ์เลยแต่ใครก็ตามที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์แม้แต่เพียงทีเดียวเนี่ยได้สูดดมนี้เข้าไปเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตายครับเลย หลังจากได้สูดลมอันนี้ได้สูดดมกลิ่นของลมที่ช่วยมาอันนี้ นะครับนั่นคือสัญญาณที่9หลังจากมุสลิมตายหมดแล้วสัญญาณที่10เกิดขึ้นนั่นก็คือไฟที่ออกมาจากทะเลเอเดน นะครับไฟจะลุกออกมาจากทะเลเอเดนแล้วก็ตอนทุกคนไปยังทุ่งมัชชา นะครับแต่มนุษย์จะไปร่วมตัวกันในทุ่งมัชชาหลังจากที่ไฟนี้เลยหยิกไป จนกระทั่งว่าเสร็จสิ้น10อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึง นะครับอันนี้คือสัญญาณที่ท่านนบีมุฮัมมัดพูดถึงนะครับเราจะพูดถึงรายละเอียดว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย นะครับมันมีความเป็นมาอย่างไรมันมีอะไรบ้าง ในระหว่างแต่ละช่วงในระหว่างแต่ละช่วงอันนั้นอินชาอัลลอฮ์ในคืนถัดไป นะครับทั้งหมดมีรายละเอียดถ้าเราศึกษาเรื่องแบบนี้นะครับ หนึ่งคือน่ากลัวสองคือนุกอยากจะเรียนรู้ นะครับเพื่อที่จะได้รู้ นะครับนั่นคือ10อย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้เตือนเราแล้วให้เราระวังตัวว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะต้องพบแน่ๆกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับเราไม่ทันยุคของดัจญาลนั้นอินชาอัลลอฮ์ไม่ทันนะครับเพราะใครก็ตามที่อยู่ในยุคของดัจญาลนั้นลงหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนบีบอก คนจะตามดัจญาลมากที่สุดคือผู้หญิง นะครับส่วนดัจญาลร้อนนี่ดัจญาลไม่ร้อนเห็น อาจารย์ร้อนนี่ เชื่อมันเลย ดัจญาลมาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะเป็นกองทัพของดัจญาลมากที่สุดเลย นะครับบอกใครบ้างไปตามดัจญาลคุณลักษณะของดัจญาลเป็นอย่างไรบ้างจะมาพูดถึงในค่ำคืนหลังนะครับแต่สิ่งที่กลัวที่สุดคือสัญญาณที่7นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับโดยไม่ทันตั้งตัวบางทีนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากในอนาคตนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์